โยไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม KHUNCHO มาละ
Uh-oh. Oh no, it looks like the security system in this facility tripped.
ต่อไป
And the animatronics are a part of it.
โอเค ได้ยินเสียงละ
There's not much time. We have to hurry.
มันต้องมีเขียนสิว่ามันทำมันต้องทำยัง
Hold on.
ไง
I got this. Wait, what? Um, I can't hack the safe. I need the safe's port number, and the only way to get that is through...
ถ้าผมยังไม่รู้จริงๆท่านผู้ชมก็ ขออภัยนะไอ
Free up your phone.
อี พีนี้น่าจะเป็น
Single program.
หนึ่ง จุดหนึ่ง
Don't worry.
นะฮะ
It's easy.
เดี๋ยวผมจะ เอ้ย เอาไม่เอาละ เดี๋ยวเพื่อผมจะได้ไปหาข้อมูล ถ้าผมไปหาข้อมูลนะ คลิปนี้จะกลายเป็น อี พี สอง แต่ถ้าผมไปนั่งหาข้อมูลใหม่ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะ หรือไม่ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้า ยังเล่นไม่เป็นเลย
Welcome to school.
อะไรวะ
If you use your mouse to left-click on a box, you'll create a pathway. Uh, try it going.
กากบาท โอเค ต่อ ด่วนเลย เออ ไปละ โอเค ไปต่อ เออ ไม่ทัน โอเค มันมาแล้ว เฮ้ย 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 นี่เปิดเสียง